วันไหนใครเมื่อยขับ Ora Ultra 500ก็มาเปิดเบาะนวดกัน นะก็ไปที่นี่ โหมดที่2หน้าจอก็ขึ้นมาเป็นรูป
ฉันฟังอยู่
อุ้ยโมจิตอนนี้ไม่ใช่งานไหมโมจิยกเลิก ขอร้อง
ขอโทษค่ะ ขอพูดอีกครั้งค่ะ
ไม่เอาค่ะจะเอาตั้งเซ็ตจะรถยนต์นะไม่ต้องไปสนใจโมจิเขานะ โอเคเข้าไป ก็อันนี้เป็นทั่วไปเราก็ไปเลือก โหมดที่2เป็นการควบคุม จริงๆอ่ะปกติหน้าจอมันจะอย่างนี้ก็เลื่อนมานิดนึงเป็นตั้งค่าที่นั่ง เปิดนวดเนี่ยเห็นไหมตึ๊ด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  เอาแบบเบาปุ๊บ แค่นี้ มันก็นวดแล้ว กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกที่หลังนิดหน่อย ลองนอนไปนิ่งๆ ก็โอเค อ่ะนวดแรงนิดนึง แล้วไงนิดนึง ต้องคนตัวมีน้ำหนักด้วยนะมันถึงจะรู้สึกว่าได้นวดอ่ะอันนี้คือเราอาจจะผอมเกินไปปะ แต่ก็โอเค
สบาย
สบาย ขับไปนวดไปได้ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจต้องลองเหรอ วันนี้ลองแบบนั่งเฉยๆระหว่างรอ นี่นะสมมติตอนนี้ว่าเขาทำงานอยู่นะคะเขาทำงานว่าเป็นเบาเป็นแรงเป็นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่ว่าพอเราใช้มันเสร็จละเราหายเมื่อยไประดับหนึ่งแล้วก็ต้องปิดนะแต่ว่าโหมดเนี้ย มันใช้คำสั่งด้วยเสียงไม่ได้ อ่ะฮะมันต้องเข้ามาเป็นฟังก์ชันโมจิจ๋าไม่ต้องมา โมจิ
ขอโทษค่ะ ขอพูดอีกครั้งค่ะ
โมจิไม่เอาโมจิ bye bye
อีกครั้งค่ะคุณสามารถพูดคำสั่ง
ไม่เอา